อันนี้จะเป็นห้องอาจารย์นะคะ
พี่เคย <laughs> เรียกว่าไง
มาค่ะ จ้า
ห้องอาจารย์
ล่าสุดพี่เป็นผู้จัดการหรือเป็นอะไรคะ
ผู้จัดการโรงแรมค่ะแต่ว่าเป็นแฟนคลับอาจารย์
เป็น เป็นผู้จัดการโรงแรมล่าสุด
เชิญค่ะ
ยินดีมากที่ได้เจออาจารย์
ผู้จัด ชื่อพี่อะไรคะ
ดีดีค่ะ
อุ๊ยสวยมาก
พี่ดีดีนะคะพี่ดีดีบอกว่าห้องนี้สวยที่สุดในโรงแรมนี้จริงหรือเปล่า
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
มาดูค่ะ
ตายแล้วเราจะมานอนอ่างยังไงอะมีอ่างด้วยว้ายตายแล้ว
อะไรอ่ะ อุ้ยเลิศน่ะ
เดี๋ยวเวลา
พี่กอล์ฟหนูบอกว่าเอาพอนอนได้
อุ้ยกลิ่นหอมมาก อุ้ยไฮโซมากอุ้ยตายสวยมากเชิญค่ะ
หนูบอกว่าเอาพอนอนได้แล้วทำไมอย่างขนาดนี้เลยเหรอ
เตียงพี่ชายเตียงพี่ชายอยู่นี่อุ้ยสวยเนาะ เอ
เออ
อเตียงพี่ชายอยู่นี่ค่ะ
วิน่านอนมากเลยอ่ะทุกคน
อ่ะสบายสบายค่ะ
สวยนะ
เดี๋ยวพี่ชายขนของมาด้วย
อ่ะเฉลยเลยโรงแรมอะไรนะพี่ก๊อฟ
โรงแรมพายาพัทยาค่ะ
อะไรนะ
โรงแรมพายา
พายา
พัทยา
พัทยานะคะเออเชิญได้
นะคะเชิญได้ไม่มีส่วนลดอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ
ไม่มีส่วนลด เออ แต่ว่าโรงแรมสวยไง ก็เลยรีวิว เออ ขอแค่อันนี้ก็พอนะคะเตียงเสริมของอีชายมึงเอาแค่ผ้าปูก็พอแล้วนอนในห้องน้ำได้เลยจริง
อุ้ย โดนกดดันทุกคลิปเลย
วันนี้ทำงานเช้า
น่าสงสาร
ดีมาก
อันนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหมคะ
ห้องน้ำจะเป็นห้องแยกด้วยนะ
อ๋อห้องน้ำเป็นห้องแยกด้วย
เดี๋ยวเตียงเสริมนี้สะดวกให้ตรงไหนดี
นี่ทุกคน คืนนี้ ทำงานเหนื่อยๆก็ต้องนอนดีๆนะคะทำงานเหนื่อยแล้วนอนไม่ดีไม่เอาค่ะ
3 ฟุตอะ
มีองค์มีอ่างด้วยทุกคน พายาพัทยานะคะนี่เธอ ฉันจะแช่อ่างแล้วคืนนี้ฉันไม่รู้แล้วฉันขอแช่อ่างก่อน นะคะเออ นอนอ่างกันไป
ได้ค่ะได้ค่ะได้ ได้เลยค่ะ
ทุกอย่างโอเคค่ะพี่ก๊อฟ
ในตู้มียินดีต้อนรับอยู่ในตู้ด้วยนะคะ
เอาอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไม่มีค่ะไม่มีอะไร
เอาอีก
ไม่มีอะไรมาแล้วที่นอนพี่ชาย
เออ
อ่า
หรือไม่ก็อาจารย์นอนเตียงเสริมก็ได้มั้ง
โอ้ยแรงมาก
ได้ค่ะแล้วมันก็จ่ายตังค์แทนกูด้วยนะอีชัย
นี่ตังค์อยู่นี่กลัวอะไร
คุณชัยคะเก้าอี้เอาออกไหมหรือว่าจะไว้ตรงไหน
แต่ไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะไว้
เอาไว้อย่างนั้นแหละค่ะไว้อย่าง
ตรงนี้
ตรงนี้ไว้ตรงนี้
นั้นแหละค่ะ
จะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวพี่เอาเข้าไป
วิสวยอ่ะห้องสวยมากทุกคน สมราคาอยู่ นี่เป็นระเบียงนะคะเป็นวิว นี่ค่ะเป็นวิว วิสวยเดี๋ยวจะไปนั่งที่ชายหาดแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนไปหาอะไรกินแล้วก็ไปนั่งไลฟ์สดเมาท์มอย วิสวยอ่ะ วิวดี นะคะ นี่ ชายหาดอยู่ตรงนู้นเองค่ะเดินไปนิดเดียวเอง เดินไปนิดเดียวเอง นะคะ พรุ่งนี้มีงานบรรยายค่ะทุกคนพรุ่งนี้มีงานบรรยายก็เลยแบบ มาพักที่นี่เพราะว่าเดินทางจากที่นี่ไปที่บรรยายแค่20 นาที
ได้ค่ะได้
ไม่งั้นไม่ไหวถ้าขับรถมาจากบ้านพรุ่งนี้ก็น่าจะไม่ได้นอนนะคืนนี้ แล้วก็จะขับรถไม่ได้ด้วย
เอาขึ้นมา
เลิศ จบค่ะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวอาหารเช้าให้ดู เนาะที่นี่เลิศตรงที่ว่าเช็คอินกี่โมง
ได้ สมมุติว่าเราเข้าเที่ยงคืนแล้วก็เช็คอินเที่ยงคืนอีกวันหนึ่งอย่างวันนี้เราเข้าตอน4 ทุ่มเราก็ออกอ่ะแล้วก็ออกตอน4
เช็คเอาท์
ทุ่มของวันพรุ่งนี้
ไม่เคยเจอนะ
นี่ไงก็ถึงบอกมันดีแล้วอาหารอ่ะปกติเขาจะมีแค่ตอนเช้าแล้วจบใช่ไหมที่นี่มี7
ปกติก็คือต้อง
โมงและเลิกทีคือ4 โมงแล้วเป็นสั่งนะคะ
4 โมงเย็นเหรอ
ใช่ค่ะ
บ้า
จริงค่ะทุกคนค่ะแล้วเป็นสั่งนะแล้วอาหารเดี๋ยวต้องให้ดูเมนูอาหารพรุ่งนี้เมนูอาหารเหมือนแบบอยู่แบบร้านอาหารอ่ะมันไม่ใช่เป็นแบบ
พรุ่งนี้จะถ่ายให้ดู
ใช่เป็นแบบว่าสั่งเลย
สวยๆเช็คอินกี่โมงเช็คเอาท์ตอนนั้น
ใช่ถูกต้องค่ะ
นี่เราเข้าตอนประมาณ4 ทุ่มพรุ่งนี้เราสามารถเช็คเอาท์ได้ถึง4 ทุ่มนะ
4 ทุ่มค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ
จริงแต่เราจะไม่อยู่ถึง4 ทุ่มหรอก เราขอบอกไว้ก่อน
มึงเหมือนรีบนะอีชัยเนาะทีหลังไม่ต้องมานะทำงานกับกูแล้วรีบเนี่ย
จริงเปล่า
อย่ามาเลยฮัลโหลเจ้าหน้าที่คะเจ้าหน้าที่คะฮัลโหล
ห้องมาดูเป็น feel แบบยุค90ดีเนาะสวยอ่ะ
นะ โซฟานี่ก็ตกแต่งกับ
พี่คะที่เขาชอบถ่ายรูปกันเขาถ่ายรูปตรงไหนกันนะที่ว่าเป็นจุดเช็คอินของที่ที่แบบมันเป็นผนังสวยๆคือตรงไหนนะ
ตรงล็อบบี้ครับ
อันนี้เตียงเสริมอีชัยนะคะ
อ๋อตรงล็อบบี้
ทำไมเตียงเสริมหลายอันจังอะ
เป็นสองชั้น
ต้องสวยๆเลยค่ะเป็นเตียงกับ
อ๋ อสองชั้น อ๋อเป็นเตียง
ที่นอนค่ะลูกค้า
อุ้ยแล้วเราต้องขอบคุณด้วยนะเขาไม่คิดตังค์ด้วยเตียงเสริม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เขาเสริมให้ฟรีนะคะพี่อะไรนะเมื่อกี้ดีดี้เหรอ
คุณดีดีค่
คุณดีดี
พี่ดีดี้ค่ะพี่ดีดี้ผู้จัดการ
ะ ไปกำลังไปสั่งการอยู่
พี่ดีดี้ผู้จัดการแบบเติมเสริมเตียงให้
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไป
อันนี้
โดยที่
ถ่ายรูปข้างล่าง
ไลฟ์สดผ่าน TikTok หรือ Facebook คะ
ไม่คิดตังค์
ไม่เดี๋ยว
เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวจะไปลงในเพจนะคะ
โอ้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ลงให้ฟรีเลยเดี๋ยวเผื่อเจ้าของเห็นจะแบบ
เจ้าของเขาเป็นแฟนคลับคุณแพรรี่เลย
ใช่บอกให้พี่เขาไปดูเลยเดี๋ยวเผื่อเขาให้ส่วนลดเรา
จริงๆพี่ชัยนอนพื้นก็ได้นะคะ
จริงๆควรนอนพื้นจริงควรนอน
จริงทำไมมันดูไฮโซ
นอนนี่เถอะ
พื้น
จังเลยอ่ะปกติเวลาอยู่ที่บ้านนอนพื้นนอนนอกบ้าน
มันดูแบบ จะมานอนสูงเท่ากับเจ้านายมันไม่ได้นะ
น่าสงสาร
เบ่งชันวันนะจะมานอนสูงเท่าเจ้านายมันไม่ได้นะอีชัย
โอ้ยพี่ชัยมันนิ่มเกินนะปวดเดี๋ยวปวดหลังนะเราชอบนอนพื้นไม่ใช่หรออาจารย์มันนิ่มเกินนะคะ มันนิ่มไป
สับสนปนเวไปหมด อ่ะพอจบแค่นี้รีวิว
มันนิ่มไปนะ อุ้ยนิ่มมาก